ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเรียบร้อยครับผม แต่ว่าเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้นครับพี่น้อง แม่ ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นทางนู้น แล้วไปหาที่รับที่นอนกันนะครับผม แล้วก็ค่อยมาเอา เดี๋ยวเขาจะเดินมาเอา
แล้วใส่หมองนอน
มันมีศาลาตรงนี้กับกดเห็นศาลาตรงนั้นน่ะ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้างมาแพงสมชื่อละ300,000 กว่า อันกำลังดังอยู่ในรุ่นลูกหลานรุ่นใหม่หูจักว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิง ของเขามาเป็นนางเอกใหม่ๆนี่เงินสร้างบ้านเป็นคฤหาสน์ปัน ที่ยังมันจังหวัด
โอ้พี่น้องครับทะเลสาบ
นี่แหละ บุญบารมี นะครับเอา ผมว่ารุ่นเอาแบบไหนไป
กำลังจะไปหาที่จอดนะครับโอ้กำลังจะไปหาที่พักนะครับ ที่ครับ สวัสดีครับผม โอ้โหเขาจะเตรียมมาให้เหรอตอนนี้
เดี๋ยวผมถามมัน นอนไหนนะผมว่า เอาพักเลยครับ เดี๋ยวผมมึงให้มีพระอยู่บ่แป๊บเดียว
มันจำวัดอยู่นี่อยู่ที่ครับ
คือสิวันพระเดี๋ยวครับที่หอดกางเกง
มีโคตรกบฮะพระอยู่บ่ครับ
บ่ผมมึงบ่
ครับนอนไหนนอนไหนพักได้แต่ว่ากวดเอาไว้เรื่อยเพราะว่าผมอยู่หน้าไรผมอยู่ใกล้
ไปครับ ไม่กวาดอยู่ไหนอ่ะ เป็น ที่นอนเหมือนกันครับ แต่ว่าตรงนี้สะอาดน่าเป็นเหมือนเขามานอนประจำอะ นอนตรงนั้นแหละผมว่า ไปเอาอยู่ กลับไปเอา
มือแรงคุณละพ่อ จ้ามือแรงมือแรง มือแรงเด้อจังมา
มาแล้ว
หลังเวทีกว้างขวางครับพี่น้องวันนี้ ซอกแซกนำต้นไม้ บริเวณนะครับผมด้านลานเพลินของเฮากับกว้างขวางครับพี่น้องครับสามารถนะครับผมมาปูสาดปูหยังได้เลยเด้อย่า ย่าศาลาตรงนั้นน่ะ ที่ศาลานี้นอนได้ เข้าทางนู้น เข้าทางนู้น
เนี่ยก่อ
เข้าทางนู้น ขอทับพูนตลาดปลาหมึกเนี่ย โอ้พอท่านปากโกซ้ำครับพี่น้องครับปากโกตายแล้วด้วย
บ้านนี้ครับมันค่าเสาไฟฟ้าเขาจะได้ไปมากกับแพงปูนเนี่ย
ขออนุญาตครับเด้อ
ได้มันม่วนได้
เอ้าปลาลัดเขาบ้านตัวเนี่ย <laughs> โอ้เราสุดยอดใช่ปะ
รอครับเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่นี่
อยู่จนแจ้งลูกไปอยู่กับรถนี่
เดี๋ยวบ่ต้องตัดบ่ต้องตัดออกได้อยู่ฮะต้นน้ำอีก โนกหักกระดูโนก
ครับผมเออย่าไม่
เจอยายใหม่อีกละ นี่มันแห่ดิบ นี่
รถของเฮาช่วงยาวนะครับ
แม่หนามันยาวไง
หนามันยาว รถแต่ว่าแปลกใจรถปลาลัดไหมครับ
ของเรามันหนาสั่นไงของเรามันหนาสั่น มันคนละอันกัน
เอาเรียกแค่บัตร
เดือนตุลาฝนบ่ตก
นี่คือบ่
<laughs> หักแล้วต้นม่วง หักแล้ว รถช่วงยาวนะครับ <laughs> หักแล้วง่ามง่วง
พ้นแล้วครับมาเลย
<coughs>
ครับมันหนาเงาหนาเงา ครับเขาเลยนาเขาเลยแล่นกลับตั้งรับเลยครับ
ต่อไปเรามาลุ้นคันของเรานะครับ
ว่ารถนั้นรถเดียวจอดนี่เราจ้ะ
ต่อไปเรามาลุ้นคันของเรานะครับคันของเรากำลังมานะครับ นี่
วนบอก
ที่ว่าออกเย็น
น้ำมาใส่น้ำมาใส่ น้ำมาใส่ ที่กลางนึง
ปัดเจนเลย
มันติดอยู่นี่ ที่กลางนึง
พอแล้วนะเว้ยพอแล้ว ว่าย่ามเขาสิออก บ่ย่ามสิออกนี่นะสิโผล่มานี่
ห่าง ใส่ห่าง โอ้ใส่ห่างใส่ห่าง
เห็นบ่
เร็วไปเลยใส่ห่าง